สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นสัปดาห์อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้แม่บ้านยุคถีก็ได้ทำเป็นคลิปพิเศษ เพราะเป็นเมนูอาหารที่ทำสำหรับทานกับลูกๆหลานๆกับพี่สาวนะคะ ก่อนที่จะกลับไปต่างประเทศหลังจากที่มาร่วมในงานฌาปนกิจของคุณยายนะคะ ของคุณแม่ของแม่บ้านยุคถีเอง ก่อนที่จะจากลากันวันนี้ก็ได้ทำเมนูอร่อยที่คนอยู่ในต่างแดนเห็นแล้วก็คือจะหิวเวลาชมคลิปนะคะ นั่นก็คือการทำแจ่วปลาร้าปลากระดีค่ะ ก็ปลาร้าพี่สาวก็บอกว่าอยู่ที่นู่นก็มีขายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นความสดความแซ่บที่ได้ก็คือจะเป็นปลาร้าที่อยู่ที่บ้านเรานี่นะคะ คั่วพริกคั่ว มีทั้งพริกหยวกนะคะพริกชี้ฟ้าสด มีพริกขี้หนูสวนก็ รวมกันทุกอย่างเลยสำหรับสูตรวิธีทำเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปชมคลิปเต็มใน ช่องที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ นำมาเพื่อทักทายเพื่อนๆกัน ช่วงนี้ห่างหายกันไปอย่าเพิ่ง น้อยอกน้อยใจนะคะแม่บ้านทีไม่ได้ว่า ทำแล้ว เพื่อนเยอะไม่กลับมาดูไม่ไปชมกันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ในช่วงนี้หลังจากที่ เสร็จสิ้นในงานบุญที่ ทำให้กับคุณแม่นะคะ ก็ จะยุ่งๆหน่อย ยังไม่มีเวลาต่อเนื่องเลย กลับมาถึงที่พัทยาก็มา ทำงานของครอบครัวนะคะ แล้วก็ทำพริกส่งลูกค้าด้วย และช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการ take care ดูแล หลานสาวและพี่สาวที่ กลับมาจากต่างประเทศนะคะ น้ำพริกที่ทำในวันนี้ทำในปริมาณที่เยอะ เพราะว่าพี่สาวนั้น จะทำเอาไว้ ให้ลูกชายที่ อาศัยอยู่พัทยาเอาไว้ ทาน เวลากลับจากทำงานนะคะ ที่นี่ก็จะอยู่กัน กับน้าก็คือแม่บ้านยุติเองก็จะอยู่กันที่นี่อยู่ สองครอบครัวค่ะ เวลามาเยี่ยมมา เยือนกันก็จะทำกับข้าวเมนูอร่อยๆที่เคยทานกันอยู่ที่บ้านเกิดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คุณแม่จะทำกับข้าวเก่ง ลูกสาวแต่ละท่านก็แต่ละคนก็จะทำเก่ง พี่ๆก็ทำเก่งค่ะ แต่ว่า วันนี้ให้แม่ไม้ที่เป็นคน ทำโชว์ฝีมือในการทำน้ำพริกทำกับข้าวบ้านๆเมนู แซ่บๆเพื่อเป็นการย้อนอดีตเวลาที่สมัยคุณยายคุณแม่ทำให้ทานนะคะ แจ่วปลาร้าสูตรอร่อยสูตรแซ่บนี่ ได้มาจาก ความ เป็นแม่บ้านแม่เรือนของคุณแม่ค่ะคุณแม่ทำกับข้าวเก่ง เป็นเจ้าแม่ของการทำปลาร้าเองเลย ปลาร้าของคุณแม่ทำคืออย่างที่เคยบอกนะคะในหลายๆคลิปเนี่ยอร่อยมาก แต่ตอนนี้ไม่มีคุณแม่ทำให้ทานแล้วเราก็ไปซื้อมาจากตลาดมาทำ กับข้าวกันนี่ก็เป็นอีกเมนูที่สองนะคะแกงหน่อไม้สดซื้อหน่อไม้เป็นหน่อนะคะมาฝานเปลือกแข็งๆด้านนอกออกแล้วค่อยเลือกส่วนอ่อนมาคั่วจนสุกดีแล้วก็มาแกงใส่น้ำยานางข้นๆที่ ได้ทำการคั้นเองนะคะข้นๆเลย ใส่ ผักขาผักอีสานเรียกผักขาก็คือชะอม แล้วก็ผักอีตูลาวนั่นก็คือแมงลักนะคะ แบบนี้จะอร่อยมากๆแล้วก็อีกเมนูนี้เป็นเมนูพิเศษที่ทำให้กับ หลานสาว ลูกครึ่งเยอรมันนะคะ ชอบทานมากนั่นก็คือผัดกะเพราหมูสับค่ะเมนูอร่อยที่หลานสาว ลูกครึ่งต่างประเทศนะคะชอบมากๆวันนี้ก็ทำ สูตรผัดกะเพราหมูสับแบบไม่ใส่น้ำมันค่ะไม่ใช้น้ำมันในการผัดแต่ว่าเราจะคั่วหมูให้สุกในน้ำเปล่าใช้ความมันที่เป็นมันติดมากับ เนื้อหมูสับนะคะแล้วก็มาปรุงรสตามชอบค่ะพริกเราใช้อยู่2อย่างให้มีกลิ่นหอมแล้วก็รสเผ็ดเด็ดแล้วก็คือ พริกขี้หนูสวนผสมกับพริกจินดาแห้งแล้วก็มีกระเทียมค่ะการปรุงรสชาติก็กะเพราทำไม่ยากนะคะเมนูอร่อยที่เพื่อนๆก็ทำได้ตามใจชอบวันนี้ได้ทำเมนูอร่อย ให้กับหลานสาวที่ชอบทานนะคะ ช่วงนี้ก็จะใช้เวลาในการปรับตัวปรับในการทำช่องสักหน่อยนะคะเพราะว่าห่างหายไปนาน ยังไม่ได้ไปทักทายใครเป็น เรื่องเป็นราวเลย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆท่านด้วยและขอขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่ค่ะถ้าภารกิจส่วนตัวเริ่มเข้าที่เข้าทางเมื่อไหร่ก็คงได้มาติดต่อทักทายแล้วก็ทำกันอย่างต่อเนื่องกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามช่องของแม่บ้านอยู่ทีนะคะทั้งในเรื่องของงานบ้านทุกอย่าง การทำอาหารซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของ อาหารก็จะมีสูตรอาหารเป็นบางอย่างที่ได้ทำมาแบ่งปันกันด้วย ความไม่ต่อเนื่องในการทำคลิปก็จะทำให้ตะกุกตะกักการพูดก็จะดูไม่ราบรื่นเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับ คลิปวิดีโอพิเศษที่แม่บ้านยุคทีได้จัดทำขึ้นในวันนี้นะคะก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังคอยติดตามเป็นกำลังใจให้กันอยู่อย่างสม่ำเสมอ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ